ไมล์ 24,000 โลท่านผู้ชมกับ Toyota Yaris Ativ ปี 2022 นะฮะ และที่สำคัญไมล์ 20,000 ไม่พอ ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 160,000 ใครมองหาอยู่ หาป้ายแดงอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากป้ายแดงน่าจะไม่มีแล้วนะโฉมนี้นะครับ ฝากเอาไว้นิดนึง ประหยัดจากออกห้างไปถึง 160,000 เลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์แค่ 20,000 น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ น้องๆป้ายแดงเลย จอมีมาให้นะครับ กล้องถอยมีมาเรียบร้อย แอร์ออโต้แบบนี้ อันนี้สภาพแรกรับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทั้งหมดเลย ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะ ยังสวยขนาดนี้นะครับ โครงสร้างน้องป้ายแดงจริงคันนี้นะฮะ ประหยัดจะออกห้างไปถึง 160,000นะครับ ฝากเอาไว้ด้วย โฉมนี้สวยสุดๆนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับผมเต้เพชรยนต์นะครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับยังไงใครผ่านไปผ่านมาฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะฮะ เป็นรถมือ2นะสำหรับช่องนี้นะครับจะเป็น Toyota นะครับที่เป็น Vios Ativ หรือไม่ว่าจะเป็น Yaris นะครับช่องนี้จะมีรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะครับสำหรับวันนี้เป็นปีใหม่นิดนึงนะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับเป็น Toyota Yaris Ativ นะครับปี 2022 คันนี้ไฮไลท์มากๆเลยไมล์แค่ 20,000 ท่านผู้ชมใครกำลังจะไปออกป้ายแดงผมฝากดูคลิปนี้ด้วยนะฮะเนื่องจากว่าประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 160,000 นะท่านผู้ชมออกห้างคันนี้นะครับ599 ใช่ไหม 599,000 นะครับตอนนี้มาอยู่กับผมแล้วเจ้าของเดิมเจ็บตัวมาให้แล้วนะครับเจ้าของเดิมขาดทุนมาให้เรียบร้อยวิ่งมา 20,000 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 439,000 นะครับประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 160,000 นะครับใครกำลังมองหาอยู่ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูเลยนะครับคันนี้น้องๆป้ายแดงนะครับสีขาวสวยๆนะครับเป็นตัว 1.2 Sport นะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นพาท่านผู้ชมดูบอดี้รอบคันก่อนนะฮะแจ้งท่านผู้ชมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยผมยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะครับแม้แต่การล้างก็ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำอะไรแม้แต่อย่างเดียวขับมาถึงมาจอดแล้วก็มาถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะครับอันนี้เป็นสภาพแรกรับสภาพเรียวๆเลยนะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยยังค่อนข้างสกปรกเลอะเทอะอยู่เลยนะครับแต่ว่าไมล์ 20,000 โครงสร้างภาพรวมบอดี้สวยมากนะครับประหยัดจากออกห้างไปถึง 160,000 ท่านผู้ชมตำหนิไม่มีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววนมาด้านหน้าสักนิดนึงนะครับมีร่องรอยขี้นกตรงนี้ขออภัยนะฮะอ่ะ ป้ายทะเบียนป้ายนี้คืนป้ายนะท่านผู้ชมใครซื้อกับผมก็เดี๋ยวจะได้ป้ายกรุงเทพไปเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีการจดใหม่นะครับเดี๋ยวมีการจดแจ้งใหม่ได้ป้ายใหม่ไปเลยเป็นกรุงเทพมหานครนะครับอ่ะเดี๋ยวมา ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขกันสักหน่อยนะฮะกับรุ่นรถขอย้ำอีกทีหนึ่งคันนี้ Toyota Yaris Ativ ปี 2022 นะครับเป็นตัว 1.2 Sport นะครับเป็นรุ่นย่อย 1.2 Sport ปี 2022 ไมล์ 24,000 โลนะฮะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 39,000 ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 160,000นะฮะประหยัดไปถึง 160,000 คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับผ่อนอยู่ที่ 6,900 ตลอดอายุสัญญา โอเคน่าสนใจไหมฮะใครกำลังมองหาอยู่ฝากเอาไว้ด้วยโทรมานะครับโทรมาตรงนี้นะเบอร์ด้านล่างผมแปะไว้ให้แล้วนะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะสำหรับพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับตรงนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับทำงานอายุงานเกิน1ปีออกรถคนเดียวนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องมีเครดิตก็ออกรถได้นะครับในส่วนอาชีพอื่นๆนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับตรงนี้ผมขอนิดนึงนะครับรวมไปถึงอาชีพอิสระด้วยนะครับขอมีเครดิตนะฮะหรือว่าถ้าไม่มีเครดิตเนี่ยขอมีคนค้ำแล้วก็อยู่บ้านตัวเองนะครับก็โทรมาพูดคุยกันก่อนได้เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับอยู่ที่อาชีพของคุณลูกค้าด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมให้คำแนะนำนะครับยังไงโทรมาก่อนที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันหน่อยสำหรับตัว 1.2 Sport นะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED เรียบร้อยนะครับหน้าตาค่อนข้างเอาเรื่องเอาราวเลยนะฮะมีไฟ Daytime Running Light มา เป็นแบบ Light Guiding ด้วยนะครับสวยงามมากนะครับหน้าตาของเขานะฮะในส่วนของด้านล่างไฟตัดหมอกไฟที่เป็นสปอตไลท์ด้านล่างยังไม่มีมาให้นะครับกระจังหน้าจะได้มาเป็นสีดำแบบ piano black นะครับ บวกกับรถสีดำเนี่ยขึ้นมากนะครับโคตรขึ้นเลย กระจกมองข้างเป็นสีดำแบบนี้นะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะฮะในส่วนของล้อแม็กก็ได้มาเป็นขอบ15นะครับดิสเบรกนะครับดิสเบรกคู่หน้านะในส่วนของล้อหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับยางก็แท้เดิมไม่ใช่แท้เดิมสิยางเดิมติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับปี 2022 นะฮะเดิมทุกอย่างจริงๆคันนี้นะฮะเหมือนออกป้ายแดงมาเลยเดี๋ยวผมไปปรับสภาพนะครับ ขัดเคลือบสีสปาภายในให้นิดนึงนะฮะรับรองจอดคู่กับป้ายแดงได้เลยนะครับโครงสร้างไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะโช้คสปริงสวยๆนะครับเดิมทุกจุดจริงๆนะครับให้ท่านผู้ชมมาดูเส้นสันเหลี่ยมคมข้างๆตัวรถกันหน่อยนะฮะสวยมากนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะท่านผู้ชมนะฮะสีบางเดิมนะครับ ไปทำอีกนิดเดียวรับรองสวยงามแน่นอนนะครับในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำเป็น no black นะครับตัดกับตัวรถสีขาวขึ้นมากนะครับกันศาสตร์มีมาให้นะครับมันมีมาให้ติดรถมาเลยแบบนี้นะครับฟิล์มดำติดมาเรียบร้อยนะครับรถพร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเวียนมาหน่อย พาท่านผู้ชมไปดู body อีกข้างหนึ่งหน่อยนะฮะจะได้เห็นภาพรวมนะครับภายนอกทั้งสองฝั่งนะครับสวยจริงนะครับ ประหยัดจากออกป้ายแดงไปถึง 160,000นะครับฝากพิจารณาด้วยนะฮะสวยๆเลยนะครับ สันเหลี่ยมคมของเขาชัดเจนนะครับรวมถึงฝากระโปรงหน้าไม่มีตำหนิเลยนะฮะสวยจัด อ่ะมา เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับพาท่านผู้ชมมาด้านท้ายนะครับไฟท้ายได้มาเป็นแบบ LED Light Guiding เรียบร้อยนะครับไฟท้ายสวยงามเป็นเส้นนวลๆยาวๆนะครับเป็นเส้นนวลๆยาวๆอ่ะเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างด้วยรอสักครู่หนึ่งนะครับในตัวส่วนของตัวอักษรนะครับ Yaris Ativ มีมาครบแบบนี้เลยนะฮะกล้องถอยหลังมีการติดเพิ่มมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างหน่อยนะฮะรถเนี่ยที่ผมรับเข้ามาคันนี้ไม่ได้มีอุบัติเหตุนะครับไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีมานะท่านผู้ชมดูจากสภาพแรกรับที่ผมรับเข้ามาก็ได้นะครับสภาพสวยปิ๊งเลยนะฮะขนาดยังไม่ได้ปรับนะครับในส่วนของด้านท้ายฝาท้ายตรงนี้มี ducktail มาให้ด้วยนะครับแท้เดิมโรงงาน นะครับสวยงามตามท้องเรื่องอ่ะมาดูด้านในกันหน่อยนะฮะโอ้โหผมเปิดท้ายมานี่กลิ่นใหม่ตีออกมาเลยท่านผู้ชมนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับมาดูหัวน็อตฝาท้ายกันหน่อยดีกว่านะฮะ แอบอยู่นะครับมีการแอบอยู่อ่ะใสๆแบบนี้นะฮะสวยงามนะครับน้องป้ายแดงจริงๆคันนี้ อ่ะ ให้ดูแบบไม่กักเลยนะท่านผู้ชม มาดูฝาท้ายด้วยนะครับซิลิโคน นิ่มๆนะตรงนี้นะครับซีลเดิมแน่นอนนะครับไฟท้ายเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกนะครับแล้วก็กระจกนะครับไม่มีแตกเลยนะแท้เดิมทุกบานแบบนี้มีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับ โครงสร้างด้านในให้ท่านผู้ชมดู โอ้ยสวยมากนะครับคันนี้ใครได้ไปรับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับ มาดูด้านล่างกันหน่อยนะครับตรงนี้ชุดเครื่องมือมีมาให้พร้อมเลยนะในส่วนของชุดปะยางนะครับ สภาพใหม่มากนะครับท่านผู้ชมดูกิ๊บล็อกสินะฮะกิ๊บล็อกยังใหม่อยู่เลยนะครับ กิ๊บล็อกไม่มีแตกไม่มีหักเลยใหม่ๆแบบนี้ นะครับสวยงามมากเลย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับฝาท้ายเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูด้านล่างนิดนึงเผื่อใครอยากดูช่วงล่างนะฮะมาดูกันหน่อยรถวิ่ง 20,000 นะผู้ชมดูรอยมาร์กรอยแต้มยังอยู่เลยนะครับแล้วก็โช้คหลังเนี่ยแห้งๆนะครับ พักกลางยังอยู่พักปลายยังอยู่นะครับรวมไปถึง header ด้วยนะฮะด้านท้ายด้านล่างค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะครับสวยงามแค่ไหน มาเลยนะครับในส่วนของภายในก็จะได้มาเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เดินด้ายสีขาวมาแบบนี้นะฮะพร้อมกับตัดด้วยลายผ้านะครับตรงนี้จะเป็นผ้านะครึ่งหนึ่งแบบนี้นะฮะตัดมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับภายในก็คุมโทนนะฮะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าก็จะตัดด้วยเส้นโครเมียมนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังมาด้วยนะครับผิวสัมผัสของพวงมาลัยค่อนข้างดีเลยวงก็ไม่ใหญ่มากด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะฮะให้ดูเพดานก่อนสะอาดมากนะครับรถสะอาดมาก มาดูซอกกันหน่อยท่านผู้ชมดูสียังใหม่อยู่เลยนะครับในซอกด้านในเนี่ยถือว่าใหม่มากเลยนะ ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับผ่อนอยู่ที่ 6,900 ตลอดอายุสัญญานะครับโทรมาเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะฮะมือเปิดประตูเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้ นะฮะสวยงาม ตรงนี้บุนุ่มมาไม่ใช่นะครับเป็น hard นะไม่ได้เป็น soft นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชม ดูโครงสร้างเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าอ้าว จะได้ดูกันแบบครบๆไปเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับตรงนี้จะไม่ติดสีนะครับเนื่องจากว่าเป็นรอยคีบของ robot นะครับในการคีบตัวถังนะครับในตัว body เนี่ยไปจุ่มในบ่อสีของโรงงานนะครับตรงนี้ก็เลยจะไม่ติดสีนะเพราะว่าเขาคีบอยู่แบบนี้นะฮะก็เลยไม่ติดสี โอเคไหมฮะถ้าเกิดว่ามีการทำสีเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้นะครับจะโดนสีถมไปหมดแล้ว นะครับมาดูรอย spot ต่างๆนะครับสวยจัดนะครับลืมไปเลยพาท่านผู้ชมไปดูแผ่นเพจหน่อยนะครับแผ่นเพจยังอยู่ไหมเอ่ยคันนี้มาดูกันนะครับ สำหรับใครที่ซื้อรถมือสองนะพลาดไม่ได้นะครับต้องมาดูแผ่นเพจด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้นะครับจะมีบอกเลขเครื่องนะครับเลขตัวถังนะครับรวมไปถึงปีผลิตนะครับตรงนี้จะบอกชัดเจนเลยต้องตรงนะท่านผู้ชมต้องตรงกับหน้าเล่มนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะ ใครสนใจนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 160,000นะได้รถสภาพน้องป้ายแดงไม่ต่างกันเลยไมล์แค่ 20,000นะครับฝากไว้ด้วยนะครับประหยัดเงินในกระเป๋าไปค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมือเปิดประตูนะครับในฝั่งของคนขับตรงนี้เป็น soft touch เรียบร้อยบุนุ่มมามือเปิดประตูตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black ค่อนข้างสวยเลยกระจกไฟฟ้า4บานออโต้คนขับพับกระจกไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับอ่ะให้ดูอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ถือว่าสะอาดแล้วประมาณหนึ่งเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยท่านผู้ชมดูพื้นยังเลอะๆอยู่เลยเห็นไหมฮะถ้ามีการขัดเคลือบสีสปาภายในนะผมรับรองว่าคันนี้นะฮะ สวยงามแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวติดเครื่องเลยนะฮะท่านผู้ชม ตรงนี้อาจจะย้อนแสงขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวผมบังแสงนิดนึงท่านผู้ชมจะได้พอมองเห็น เรือนไมล์นะครับดีไซน์ก็จะเป็นสีฟ้าขาวแบบนี้สีน้ำเงินขาวนะฮะแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 24,000 โลนะฮะ ขออนุญาต ปิดเพลงสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ปึ๊บ อ่ะโอเค มาเลยนะครับมาดูพวงมาลัยกันหน่อยนะฮะพวงมาลัย multifunction นะผมชอบพวงมาลัยเขามากเลยนะสำหรับตัว 1.2 Sport นะครับจะเป็นเหมือนหุ้มหนังมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการเดินด้ายสีขาวมาแบบนี้นะฮะจะเป็นหนังแล้วก็ข้างในนะครับให้ท่านผู้ชมดูมันจะนุ่มๆแบบนี้นะฮะค่อนข้างนุ่มเลยนะฮะ จับสบายมากนะครับ feel ในการจับพวงมาลัยเหมือนรถ คล้ายๆ feel เหมือนแคมรี่นะฮะเหมือนพวงมาลัยแคมรี่ประมาณนี้นะครับ feel ค่อนข้างดีอ่ะพวงมาลัยนะครับด้านขวารับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับเนื่องจากว่ามีจอเนาะตัวนี้รองรับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับท่านผู้ชมก็รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะฮะในส่วนของด้านซ้ายตรงนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุได้เลยนะครับ มาดูฟังก์ชันกันหน่อยนะฮะในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเป็นแบบออโต้เรียบร้อยนะครับ มาดูปัดน้ำฝนหน่อยน้ำปัดน้ำฝนไม่ใช่ออโต้นะครับมีแค่ไฟหน้าเท่านั้นที่เป็นอัตโนมัตินะฮะมาดู ด้านล่างตรงนี้หน่อยนะครับแอบมามีอะไรบ้างนะครับมีในส่วนของ traction control นะครับระบบกันลื่นกันไถลแล้วก็ auto off นะครับก็คือจะดับเครื่องเองนะครับระหว่างที่รถติดไฟแดงนะฮะก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับจอทัชสกรีนมีมาให้นะครับท่านผู้ชมมีมาให้ตรงนี้รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเป็นจอแท้เดิมโรงงานเลยนะฮะเป็นจอแท้เดิมโรงงานเลยตรงนี้ ครับ ก็มีกล้องถอยมาเรียบร้อยนะฮะ ให้ท่านผู้ชมดูผมเปิดฝาท้ายทิ้งไว้นะภาพก็จะเงียนๆนะครับมีกล้องถอยมาให้แบบนี้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างแอร์เป็นแบบ auto single channel นะครับจะไม่ใช่ dual นะปรับแยกซ้ายขวาไม่ได้นะครับก็จะเป็นปรับอุณหภูมิรวมเลยนะฮะอ่ะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นคุมโทนไปในทางสีดำนะแล้วก็เดิน ด้วยเส้นสีคล้ายๆ metallic แบบนี้นะครับมา ก็ถือว่าเรียบง่ายนะครับแล้วก็ดูดีด้วยนะครับสติกเกอร์บางจุดก็ยังไม่ได้มีการแกะแต่อย่างใดนะครับแบบนี้นะฮะค่อนข้างใหม่เลย ม่านบังแดดมีกระจกมาให้นะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าในส่วนของฝั่งคนขับก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องเครื่องหน่อยนะครับสำหรับคันนี้เราไปดูห้องเครื่องกัน ท่านใดสนใจผมฝากไว้ด้วยนะครับแปะเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วโทรมาได้เลยนะครับ081-656-3625 เต้ครับ โทรมาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะฮะ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับใหม่มากนะครับใหม่มากไม่แค่ 20,000 นะครับประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 160,000 สภาพก็ไม่ค่อยทิ้งจากป้ายแดงเท่าไหร่นะครับมาดูได้เลยนะฮะจริงๆอยากให้มาดูเองนะครับ add ไลน์มาได้เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะฮะแล้วก็ท่านมาดูเองได้เลยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกเดินทางนะครับก็ดูคลิปผมนี่แหละผมพาดูแบบท่านมาดูเองนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ ด้านหน้าแก้มไม่มีแกะนะครับ คานหน้ารูกลมๆคมๆแบบนี้ไฟหน้ากิฟยังใหม่อยู่เลยนะครับกิฟล็อกต่างๆท่านผู้ชมดูสินะฮะใหม่มากนะครับเหมือนป้ายแดงเลย คานหน้าสวยๆนะครับรูกลมๆแบบนี้แล้วก็เบ้าโช้ค ใหม่จัดเรียกว่าใหม่จัดนะครับฝาหน้าไม่มีการแกะนะครับ รถวิ่งน้อยมากๆเลยแค่ 20,000 โลเท่านั้นเองฝาหน้าก็เป็นฝาเดิมนะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่แบบนี้ ภาพรวมนะครับฝาหน้า สวยๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับผ่อนอยู่ที่ 6,900 ตลอดอายุสัญญานะครับเป็นตัว Toyota Yaris Ativ ปี 2022 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 24,000 โลนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 439,000 ออกห้างคันนี้เกือบ 600,000 นะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวมีมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ